หลักๆเลยก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะฮะเนื่องจากว่าโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุรวงศ์ที่เราตั้งอยู่ตรงนี้ฮะรอบข้างเนี่ยมีร้านค้าค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนอาจจะไม่สะดวกกับลูกค้าที่แบบต้องเดินออกไปนอกโรงแรมนะฮะทางผู้บริหารก็เลยคิดว่าเราควรจะมีตู้จำหน่ายสินค้านะฮะหรือว่า vending machine เนี่ยอยู่ประจำฟลอร์นะครับเพื่อที่ว่าจะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าครับผมว่าดีนะฮะเพราะว่าคือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อพวกน้ำหรือขนมอะไรพวกนี้ในตู้ vending ได้นะครับแล้วก็คืออย่างน้อยที่สุดอย่างช่วงฝนตกเนี่ยฮะอันนี้เห็นชัดเลยนะก็ลูกค้าออกไปไหนไม่ได้ก็มาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะแล้วก็อำนวยความสะดวกได้ดีครับก็ตอนนี้เราได้เล็งเห็นว่าตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเนี่ยฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนะฮะก็โครงการใหม่ๆของโครงการที่จะเกิดขึ้นมาเราก็จะมีตู้ vending machine เนี่ยประจำฟลอร์ของลูกค้าด้วยฮะของโรงแรมในเครือแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์จริงๆเราเริ่มมาจากที่ทางตัวพัทยาก่อนนะฮะทำแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้านะฮะก็เลยเอามาใช้ต่อกับอีกหลายๆโครงการที่เรากำลังเกิดขึ้นมาครับครับก็ในส่วนของโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับเราเป็นโรงแรมในเครือของบริษัท Land and House นะครับณปัจจุบันตอนนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดสาขานะฮะโดยสาขาที่ผมประจำอยู่ที่นี่คือที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุรวงศ์นะครับก็เพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นโรงแรมในเครือของแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ล่าสุดนะครับก็ที่นี่เรามีทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเก้าห้องนะฮะเรามีห้องอาหารอยู่สองห้องนะฮะชื่อห้องอาหารฮัวเป็นห้องอาหารจีนนะครับและอีกห้องหนึ่งชื่อบางรักกริลนะครับก็จะเสิร์ฟเป็นสไตล์ western นะครับอีกทั้งเรายังมีในส่วนของตัวห้องประชุมนะฮะสามารถจุได้ถึงสองร้อยคนนะฮะก็ถ้ามีโอกาสนะฮะก็สามารถแวะเข้ามาใช้บริการได้ครับ